เมื่อเราก่อบ้านชั้นแรกขึ้นมาสูงตามที่ต้องการ อาจจะเป็น2เมตร 70 หรือ 3 เมตรแล้วแต่ใครชอบ ขั้นตอนต่อมาก็คือ การทำพื้นชั้น 2 หรือการทำหลังคาถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวเราก็จะทำหลังคา แต่ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกันมาก นั่นก็คือการ เอาคานวางพาด โครงหลังคาหรือพื้นชั้น2เนี่ยจะวางอยู่บนสันกำแพง โดยไม่ได้ เชื่อมหรือติดกับกำแพง ฉะนั้นในขณะที่ก่อกำแพงกำแพงอาจจะตรงหรือไม่ตรงช่างมัน เราเอาคานมาวางแล้วก็จับระดับที่คาน เพื่อ ที่จะเช็คระดับคานให้เสมอกัน นี่คือรูปแบบของบ้านที่เราทำแล้ว สิ่งที่เราจะทำก็คือ บ้านเราจะมีลักษณะ กว้าง 12 เมตรคูณ 12 เมตร อันแรกคานตัวแรกที่เราจะวางก็คือ รูปร่างของคานจะอยู่แบบนี้ อันนี้คือคานตัวแรก ซึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับว่าบ้านเราจะหันหน้าไปทางไหน อันนี้บ้านผมออกแบบ เพื่อหันหน้าไป ด้านนี้ก็เลยทำคานด้านนี้ ฉะนั้นปลายคานที่ยื่นออกไปจากกำแพงบ้านเนี่ยอย่างต่ำจะต้องยื่นออกไป 1 เมตร ปกติผมจะชอบเมตรครึ่งหรือ 2 เมตร เป็นหลัก แต่ถ้าเป็นเทพื้นเนี่ยก็น่าจะประมาณ 1 เมตร ไม่ควรจะยื่นออกไปมากเพราะมันหนักมากมันจะได้ ใส่เสา คานตัวที่ 2 ก็จะวางห่างจากคานตัวแรกไม่เกิน 3 เมตรแต่ละ ตัว อันนี้คือคานหลัก อันนี้ตัวที่ 2 ต่อมาตัวที่ 3 บางครั้งเราก็อาจจะถี่บ้างห่างบ้างได้ ขึ้นอยู่กับรูปแบบรูปร่างของบ้าน คานนี่ควรจะวางอยู่บน กำแพงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ฉะนั้น ใน ความกว้าง 12 เมตรของบ้านหลังนี้ ผมก็จะมีคาน ชั้นแรกอยู่ที่ 4 ตัว นี่คือลักษณะคานที่ทำเสร็จแล้ว ตัวนี้คือคานอันแรกที่เสร็จแล้ว คานตัวแรกใส่เพื่อที่จะรับน้ำหนักคานตัวที่ 2 ชุดที่ 2 คานชั้นที่ 2 หรือชุดที่ 2 เนี่ยก็จะรับพื้น อันนี้จะถี่ขึ้น อันนี้คือคานชุดที่ 2 แต่ชุดที่ 2 เนี่ย ผมจะใส่ที่ขอบกำแพงด้านนอก 2 ด้านก่อน ฝั่งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยื่นออกไปข้างละเท่าไหร่ เราจะ ใส่ 2 ขอบนอกแบบนี้ก่อน เพื่อที่จะจับระดับ คานทั้งหมดให้เสมอกัน ก็เลยทำ เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อน จากนั้นเราก็จะ จับระดับที่มุม อันนี้ด้านนี้จะยื่นออกไป เมตรหนึ่งบ้านนี้ก็อาจจะเมตรหนึ่งถ้ามันเกินเมตรหนึ่งขึ้นไปเนี่ย ควรจะมีเสารองรับปกติแล้วถ้าเมตรครึ่งหรือ2 เมตรเนี่ย ผมก็จะมีเสามีคานรองรับด้านล่างอีกครั้งหนึ่งฝั่งนี้ อันนี้ถ้าเป็น1 เมตรก็ไม่มีปัญหา เมื่อเอาคานชั้นที่2วางทับคานชั้นแรก2ด้านแล้วเราจะต้องวัดจับฉาก4มุมนี้ ให้ได้ฉาก เนี่ย4มุมเนี่ยจะต้องได้ฉากโดยใช้เหล็กฉาก ได้ ก็จะเป็นการ ทำให้มันได้ฉากเวลาเรา ขึ้น หลังคาขึ้นอะไรมันจะสะดวกขึ้น อันนี้ ใช้เหล็กฉาก จากนั้นเราจะวัดไขว้ทะแยง2มุมนี้กับ2มุมนี้จะต้องเท่ากันอันนี้เป็นการเช็คว่ามันเท่ากันไหม ถ้า ดึงเส้นทะแยงนี้เท่ากันปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันได้ฉากชัดเจนมากทั้ง4ด้านนั่นเอง ปกติเราก็จะใช้เทปวัด สายวัดแบบนี้เพื่อเช็คทั้ง4มุม ว่า ไขว้กันแล้วมันเท่ากันจริงๆเมื่อวัด4มุมได้ฉากและก็เชื่อมติดกันให้ดีจากนั้นก็จับระดับน้ำว่าแต่ละมุมต้องเสมอกัน โดยเอาก้อนอิฐหรือ เศษไม้อะไรก็ได้รองขึ้นไปให้ได้สูงตามต้องการว่าเราจะเอา3 เมตรหรือเท่าไหร่ ขั้นตอนต่อมา ก็คือ การวาง คาน ชั้น2ต่อไป ในการวางคานชั้น2เนี่ย เราก็จะวางห่างกัน40 เซนเพราะว่าเราจะปูพื้นด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดหนา16 มิล และก็จะเทพื้นคอนกรีตเหนือแผ่นสมาร์ทบอร์ด ดังนั้นเราก็เลยวางคานชั้น2เนี่ยห่างกันประมาณ40 เซน ถ้าแผ่นสมาร์ทบอร์ดเราหนากว่านี้เราอาจจะห่าง60 เซนก็ได้แต่อันเนี้ย16 มิลแผ่นหนา16 มิลเราใช้ คานชั้น2ที่จะรองรับแผ่นสมาร์ทบอร์ดนี่ห่างกัน40 เซนผมรู้สึกว่าพอดี บางมุมบางส่วนที่ ไม่มีกำแพงรับแต่มันยื่นออกมายาวเราก็จะเอาเสา ชั่วคราวรองรับน้ำหนักไว้ก่อนและค่อยเอาเสาจริงมาใส่ทีหลังก็ได้มันจะทำให้ใส่เสาง่ายขึ้น หรือจะใส่เสาไปก่อนก็ได้แล้วแต่ชอบ เมื่อจับระดับบนสันของคานเสมอกันทั้งหมดแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการวางคาน ชั้น2แบบนี้ให้ หมด เพื่อที่จะปูพื้นต่อไป ถ้าเป็นพื้นไม้ก็ปูเป็นพื้นไม้ได้เลยแต่ถ้าจะเทคอนกรีตเรา ก็จะใส่แผ่นสมาร์ทบอร์ดก่อน แล้วค่อยเทพื้นไม้ก็อาจจะห่างกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ชอบ ว่าใครจะชอบยังไงถ้าไม้หนาก็ห่างกันมากขึ้น ถ้า ไม้บางก็อาจจะถี่ลงเพื่อไม่ให้มันขยับ นี่คือคาน ที่เหนืออยู่วางอยู่บนสันกำแพงอันนี้เราก็จะเอาดินมาโปะทีหลัง เอาดินมาเติมทีหลังเพื่อให้ดินเนี่ยพอกคานตรงนี้ไว้มันจะ รับน้ำหนักได้ดีมากและไม่ขยับเลยแน่นมากโดยที่ไม่ต้องตอกตะปูหรือฝังอะไรเข้าไปในกำแพงแค่เอาดินมาพอกจบเลย แต่การพอกดินเนี่ยเราพบว่า ส่วนที่เหล็กถ้าเป็นเหล็กส่วนที่จะอยู่ในดินเนี่ยควรจะเอาพลาสติกคลุมไว้ก่อน เพราะว่า เวลาดินเปียกๆโดนเหล็กแม้จะทาสีไปแล้วบางครั้งก็จะมีแร่ธาตุที่จะทำให้กัดสีและก็เกิดสนิมได้ ซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่ได้เอาพลาสติกห่อแบบนี้แต่เราพบว่ามันเกิดสนิมได้มีโอกาสเกิดได้เราก็เลยคราวนี้เอาพลาสติกห่อทาสีเสร็จแล้วก็ห่อด้วยพลาสติกอันนี้เฉพาะส่วนที่จะอยู่ในดินเท่านั้นส่วนที่ไม่อยู่ในดินไม่ได้มีปัญหา ทุกส่วนของคานที่วางอยู่บนสันกำแพงจะต้อง ครอบด้วยขี้โคลนหรือเอาดินครอบให้หมดก่อนที่จะวางแผ่นวีวบอร์ดมันจะง่ายขึ้น แผ่นสมาร์ทบอร์ดหรือวีวบอร์ดที่เราจะใช้มันจะเป็นเพดานไปด้วยเราจึงทาสีด้านล่าง ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยยกขึ้นทีนี้เราก็จะไม่เหนื่อยในการทาสีทีหลัง ในระหว่างที่เราเอาแผ่นวีวบอร์ดขึ้นเนี่ยควรระวังด้านที่เราทาสี ควรจะให้ด้านทาสี หงายขึ้นพอขึ้นไปข้างบนแล้วค่อยเอาด้านทาสีคว่ำลงเพื่อไม่ให้โดนสีถลอก หลังจากนั้น มันก็จะกลายเป็นฝ้าเพดานที่สวยงามและเรียบร้อยให้กับเราได้ ในการ ปูแผ่นสมาร์ทบอร์ดหรือวีวบอร์ดเนี่ย ปกติเราก็จะให้ขอบยาวมันวางอยู่บนคานเสมอเพื่อเวลาเราเหยียบมันจะได้ไม่ แตกง่ายนั่นเอง หลังจากที่เรา ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วระหว่างรอยต่อเราก็จะยาแนวก่อน ก็ใช้ ปูนยาแนวหรือซีเมนต์ธรรมดาก็ได้เพื่อยาแนวเพื่อไม่ให้ น้ำปูนไหลลงง่ายหลังจากนั้นก็ทำขอบกั้น ทำพื้นซึ่งเราจะทำพื้นสูงประมาณ2นิ้ว เราก็เลยใช้เหล็กหน้า2มาทำเป็นกรอบรอบ ขอบทั้งหมดของบ้านก่อนที่จะเทคาน ตรงไหนที่จะเป็นเสาเพื่อรองรับชายคาหลังคาที่ยื่นออกไปมาก เราก็จะตั้งเสาไว้ก่อน แล้วก็ จับระดับให้พอดีเสร็จแล้วก็ ใช้ปูนยาแนวเพื่อไม่ให้ซีเมนต์ซึมลงไป เมื่อทำขอบเสร็จแล้วต่อมาเราก็มาตีผังอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะรู้ว่ากำแพงห้องอยู่ตรงไหน ทีนี้เราก็จะได้รู้ว่าห้องน้ำเราจะอยู่ตรงไหน เราจะได้เจาะรูสำหรับ โถส้วมน้ำทิ้งให้เรียบร้อย ปกติในการเจาะรูโถส้วม ท่อส้วมเราก็จะเจาะประมาณสำหรับท่อ 3 นิ้ว และให้ห่างจากผนังข้างหลังส้วม 35 เซนติเมตร และก็ท่อน้ำ ทิ้งก็ประมาณนิ้วครึ่ง เราก็จะทำประมาณนั้น ต่อมาก็ ปูไวเมดบนแผ่นสมาร์ทบอร์ด เพื่อที่จะเทคอนกรีต ไวเมดเนี่ยจะช่วยยึด ซีเมนต์ทำให้มันเป็นแผ่นเดียวกันแข็งแรงมากขึ้น ก่อนที่จะเทพื้นตรงไหนที่มันกว้างมากเกิน 2 เมตรขึ้นไปเนี่ยควรจะมีไม้ค้ำให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ เพื่อป้องกันการหย่อนหรือการแอ่นของโครง พื้น วิธีนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นควรจะกระทำเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้ามันแอ่นแล้วมันแก้ไม่ได้ แต่ถ้าเรา support ไว้แล้ว จนซีเมนต์แห้งค่อยเอาออก มันจะอยู่ตัว ไม่แอ่นง่ายๆ ก่อนที่จะเทเราก็จะเตรียมเหล็ก 2x4 เพื่อเอามาเป็น ไม้เป็นเหล็กปาด เพื่อที่จะ ทำให้มันเสมอกันในบริเวณกว้างๆ ในการเทพื้นชั้น 2 ด้วยซีเมนต์เนี่ย มันเหนื่อยมากถ้าเราทำด้วยมือ แต่ถ้าเรามีเครน มีซีเมนต์ผสมเสร็จให้ มันก็จะง่ายมากขึ้น สะดวกมากขึ้น มันก็จะไม่เป็นการงานหนักจนเกินไป ฉะนั้นให้เสาะหาเครนในพื้นที่ หรือว่าซีเมนต์ผสมเสร็จในพื้นที่ มันจะช่วยให้ ง่ายและก็สนุกมากทีเดียว ในการเทพื้นก็เป็น ความรู้ทักษะของช่างซีเมนต์ทั่วๆไป ซึ่งเราก็จะหาเขามาช่วย ปรับให้ได้ถ้าเราทำเองไม่ถนัด ทีนี้เราก็ จะเอาเหล็ก 2 นิ้วมาวางเป็นพื้น แล้วก็เอา เหล็ก 4 นิ้วมาปาดให้เสมอกัน วิธีนี้ก็จะง่ายขึ้น นี่คือพื้นที่เทเสร็จแล้วแล้วก็แห้งสามารถขึ้นไปเดินได้แล้ว เราก็จะเห็นท่อส้วมท่อน้ำทิ้งต่างๆที่โผล่ขึ้นมาไว้รวมทั้งท่อน้ำดีด้วย ขั้นตอนต่อไปก็คือการรดน้ำให้เปียกชุ่ม แล้วก็หาพลาสติกเก่าๆมาคลุมเพื่อที่จะบ่มให้ซีเมนต์มันแข็งตัวช้ามันก็จะได้แข็งแรงมากขึ้น ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการสร้างชั้นที่2ก็ต้องรอดู EP หน้าซึ่งเป็นเรื่องของชั้น2ต่อไป ใครที่จะสร้างบ้านดินก็สามารถดูตั้งแต่ EP 1 มาเรื่อยๆได้หรืออยากจะได้หนังสือก็ติดต่อที่สวนพันพันได้ ส่วนภาคภาษาอังกฤษก็จะเป็นหนังสือ e-book เช็คดูใน Amazon ได้เลยครับ